ในมุมมองใหม่ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนั้น เราต้องถอยออกมาจากการติดยึดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์สมัยใหม่ หรือการแพทย์ทางเลือกก็ตาม ต้องถอยออกมาดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นอย่างตื่นตัว ไม่ใช่เป็นฝ่ายรอรับ หรือมอบอำนาจการดูแลสุขภาพของตัวเองให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งอำนาจสูงสุดในการดูแลสุขภาพของคุณก็คือตัวคุณเอง จากแนวคิดหลักการในการดำเนินงานสร้างสุขภาพใหม่ ภาคีพันธมิตรสร้างสุขภาพบ้านฟ้าหวน ประกอบด้วย อนามัย องค์การบริหารส่วนตำบล องค์กรประชาชน และอสม.โดยมีอสม.พุทธศรีจุนจรูน เป็นผู้ประสานงาน ได้ร่วมกันขับเคลื่อน เพื่อให้บ้านฟ้าหวนอยู่ดีมีสุข ภายใต้มุมมองใหม่ของชุมชน มองไปที่ความสุขของคนในบ้านฟ้าหวน การแสวงหามาตรวัดความสุขของชุมชน ด้วยตัวชุมชนเองบ้านฟ้าหวนหมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 9 ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นชุมชนขนาดเล็ก จำนวน 191 หลังคาเรือน เดิมมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ จนได้ชื่อว่าเป็นครัวของอำเภอลืออำนาจ ผู้คนยึดมั่นในประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคม วิถีชีวิต และความเป็นอยู่ ความอุดมสมบูรณ์เริ่มลดลง รายได้น้อยลง เป็นหนี้สินจนไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ผู้คนเห็นแก่ตัวมากขึ้น ขาดความเสียสละ วัยแรงงานต้องทิ้งถิ่น ทิ้งบ้าน ทิ้งครอบครัวไปทำงานในเมือง ตลอดจนมีพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม รวมทั้งประชาชนส่วนใหญ่ ใช้สารเคมีในการเกษตร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และทำลายสิ่งแวดล้อม ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ สารเคมีไหลลงสู่ดิน ลำห้วย ที่เป็นแหล่งอาหารทางธรรมชาติ ซึ่งปัญหาเหล่านี้กระทบโดยตรงต่อสุขภาพของประชาชนในหมู่บ้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อราวปี 2548 ภาคี 4 อ อนามัย อบต. อสม.และองค์กรชุมชน มองว่าเรามีต้นทุนที่สำคัญในการพัฒนาคือ ประเด็นแรก พวกเรามีผู้นำด้านความเชื่อ คือพระครูที่วัด ผู้นำการปฏิบัติมีกลุ่มโรงเรียนชาวนา มีรากเหง้าวัฒนธรรมที่เข้มข้น โดยเฉพาะบุญผเวท เกิดคำถามในกลุ่มภาคี เราจะทำอย่างไร จึงจะเกิดการเชื่อมสะพานของงานสร้างสุขสู่ชุมชน ทุกฝ่ายเห็นพ้องกันว่า ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ โดยเริ่มต้นที่เด็กๆ เยาวชน และผู้สูงอายุก่อน เพราะสองวัยเป็นกลุ่มที่เป็นที่รักของคนในครอบครัว ตรงกับผลการศึกษาว่าทั้งสองวัยเป็นกลุ่มที่มีสำนึกสุขภาพสูง ภายใต้กระบวนการคิดที่เรียบง่าย แต่ทรงคุณค่า กับก้าวแรกของเด็กๆ และเยาวชน อสม.พุทธศรีจึงได้ปรึกษากับเครือข่าย เราจะทำอย่างไรถึงจะดึงเยาวชนให้มาร่วมกิจกรรมในการพัฒนา โชคดีที่ทุกหมู่บ้านมีการจัดตั้งชมรม To Be Number One ไว้ตามนโยบายอยู่แล้ว จึงได้จัดทำโครงการ อบรมแกนนำชมรม To Be Number One จำนวน 5 หมู่บ้าน 284 คน ขับเคลื่อนกิจกรรมด้วยโครงการ กริยากีฬายาเสพติด เป็นโครงการแรกของเครือข่าย หลังจากทำร่วมกัน พวกเขาได้คิดต่อว่า เราต้องมีการสืบสานวัฒนธรรม จึงมีโครงการเรียนรู้การจัดทำพานบายศรี และการแต่งผ้าในงานพิธีสำหรับเด็กและเยาวชน กิจกรรมต่อมาศึกษาดูงานเพาะเห็ดและการเลี้ยงจิ้งหรีด ประกอบกับเนื้อที่ของสถานีอนามัยฟ้าหวน มีที่ดินเหลืออยู่ประมาณ 5 ไร่ จึงได้ถูกปรับเป็นสวนเกษตรปลอดสารพิษ มีโรงเพาะเห็ด บ่อเลี้ยงปลา เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ พวกเขาร่วมกันจัดกิจกรรม ส่งเสริมกีฬา พัฒนาท้องถิ่น และกิจกรรมร้อยความดีเพื่อพ่อ สู่เวทีเยาวชนคนไร้สารเสพติด ร่วมสร้างสรรค์วันใหม่ ผู้ปกครองจากเดิมที่เคยมองดู เริ่มเข้ามามีส่วนร่วม มาทำเพื่อลูก จากกลุ่มเล็ก ได้ขยายสู่การสร้างเสริมสุขภาพในภาพใหญ่ ความสำเร็จของเยาวชนทำให้ทีมงานเกิดความมั่นใจว่าได้เดินมาถูกทางแล้ว จึงได้มีแนวคิดที่จะนำความสำเร็จดังกล่าว มาเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพในกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น คือ กลุ่มวัยทำงาน กลุ่มผู้สูงอายุ โดยเริ่มจัดประชาคม มีมติที่จะน้อมนำกระแสพระราชดำรัส เศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนา ภายใต้ยุทธศาสตร์หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ฟ้าหวนสร้างสุข โดยมีกลยุทธ์ที่สำคัญคือ อยู่เย็น มีกลยุทธ์หลัก กินอิ่ม นอนอุ่น ฟ้าหวนมีทุนทำกิน เป็นสุข มีกลยุทธ์หลัก ท้องถิ่นน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ฟ้าหวนน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง การขับเคลื่อนระยะแรก กลยุทธ์สร้างการกินอิ่ม บทบาทเครือข่ายหลักที่ขับเคลื่อนเป็นกลุ่มโรงเรียนชาวนา ใช้ผืนนาของเครือข่ายเอง และมีศูนย์เรียนรู้ที่บริเวณพื้นที่สถานีอนามัยฟ้าหวน ภายใต้แนวคิด กินในสิ่งที่ปลูก ปลูกในสิ่งที่กิน ทำให้เห็น สอนให้ทำ นำไปปฏิบัติ สามารถขยายผลสู่ทุกหลังคาเรือน ปลูกผักอย่างน้อย 5 ชนิดทุกหลังคาเรือน โดยนำวิธีปลูกแบบรางโบราณมาปรับใช้ อาหารปลอดภัย ตั้งแต่ขั้นตอนเตรียมดินถึงจานข้าว ใช้เกษตรปลอดสารพิษ ปลูกข้าวได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ค่าเฉลี่ยภาคอีสาน 350 ถึง 400 กิโลกรัมต่อไร่ พวกเขาสามารถทำได้ 400 ถึง 500 กิโลกรัมต่อไร่ แกนนำ คุณแม่ประยูน คนดีสีแผ่นดิน และเกษตรกรดีเด่นระดับภาค สามารถทำได้ถึง 900 กิโลกรัมต่อไร่ โดยขยายพันธุ์จากเมล็ดข้าวพระราชทาน มีข้าวเหลือในปีที่แล้ว นำข้าวถวายในหลวง 5,000 กิโลกรัม ในวันพ่อแห่งชาติ ขยายสู่นักเรียนในโรงเรียนทุกแห่ง กลุ่มเยาวชน รวมกลุ่มการเลี้ยงปลา เพาะเห็ด สร้างรายได้เพิ่มขึ้น ส่งผลถึงครอบครัวในบ้านฟ้าหวน มีอย่างน้อย2อาชีพต่อครอบครัว ก้าวสู่การสร้างฟ้าหวนนอนอุ่น แกนนำสุขภาพภายใต้สถานีอนามัย ร่วมกับอสม.มีการให้บริการกิจกรรมเน้นการสร้างสุขภาพ ทำให้ร่างกายของชาวบ้านแข็งแรง ลดปัจจัยเสี่ยง พร้อมมุ่งการทำงานเชิงรุก เช่น การออกกำลังกายตามวัย ในตอนเย็นทุกวัน จะเห็นผู้สูงอายุออกกำลังกายภายในบริเวณวัด ส่วนเยาวชนใช้บริเวณโรงเรียน เป็นความชินตาสำหรับคนในชุมชน เยาวชนมีกิจกรรม ชมรมจักรยาน กีฬา กริยายาเสพติด ส่งผลให้เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด การสร้างครอบครัวอบอุ่น ภายใต้กิจกรรม นวดกายประสานใจ รับประทานอาหารเย็นร่วมกันทุกวัน มีกิจกรรมบริการสาธารณสุขมูลฐาน ทั้ง 14 องค์ประกอบ โดยอสม.ได้ยกระดับจากนักบริการ ก้าวสู่นักบริหารกิจกรรมสุขภาพ โดยมีอสม.พุทธศรีจุจรูน อสม.ดีเด่น ร่วมกับเพื่อนๆเป็นแกนหลัก บทบาทขององค์กรท้องถิ่น อบต.ร่วมกับภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอลืออำนาจ กศน.ลืออำนาจ พัฒนาชุมชน เกษตร และธกส.
ได้ส่งเสริมให้มีอาชีพเสริมในชุมชน การนำเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้กลยุทธ์ฟ้าหวนมีทุนทำกิน การขับเคลื่อนแรกๆมีกศน.ลืออำนาจและธกส.ได้นำกิจกรรมพลิกทุ่งสร้างทุนฟื้นไทย จากนั้นมีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาร่วมมือกัน ทำให้ชาวบ้านฟ้าหวน มีรายได้เฉลี่ยภาพรวมเกิน 30,000 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งเกินเกณฑ์จปท.เกิดการออม ทั้งในระดับบุคคลและระดับครอบครัว ภายใต้โครงการ ออมวันละบาท และมีการออมในระดับชุมชน ในรูปสหกรณ์ มีเงินหมุนเวียนหลายล้านบาท เมื่อมีหลายภาคส่วนได้ร่วมกันบูรณาการ ต่างฝ่ายต่างไม่เอาโลโก้ตนเองโลโก้หน่วยงานมาแปะไว้ คือทุกฝ่ายมีเป้าหมายร่วมกันที่จะทำให้ประชาชนบ้านฟ้าหวนได้แสดงบทบาทเป็นพระเอก ส่งผลถึงกลยุทธ์ฟ้าหวนน่าอยู่ โดยชุมชนมีการลดการใช้สารเคมี ประชาชนสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ตลอดจนดำเนินตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการออมดินออมน้ำออมป่า ทำให้ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ชุมชนอีกครั้ง การหล่อหลอมดวงใจของคนภายในชุมชน โดยใช้รากเหง้า ที่มีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม การมีผู้นำด้านความเชื่อ มีผู้นำการปฏิบัติที่หลากหลาย มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีดีงามเช่น งานบุญพเวท การละเล่นพื้นบ้านหลังออกพรรษา การปฏิบัติธรรมทุกวันพระ ค่ายพุทธบุตร การได้เห็นการหวนกลับประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ส่งผลถึงฟ้าหวนเชิดชูคุณธรรม งานบุญงานมงคลปลอดเหล้า ณเวลานี้ ชาวบ้านฟ้าหวนได้น้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง มิใช่แค่ติดที่หู แต่เริ่มเข้าถึงแก่น รู้จักพอจึงดี รู้จักมีจึงพอ ในวันพ่อทุกปี พวกเขาจะมีความสุขมากๆมองไปที่ท้องนา เห็นข้าวของพ่อเหลืองอลามเต็มท้องทุ่ง และมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง ซึ่งกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญคือ ถวายข้าวให้พ่อหลวงทุกปี งานสร้างสุขเป็นงานที่ยาก เห็นผลช้า แต่มีความจำเป็นต้องทำ โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบัน ที่ผู้คนนิยมวัตถุ นับถือเงินเป็นใหญ่ จนคิดว่าการมีเงินคือความสุข ร่างกายแข็งแรงเท่านั้นจึงจะมีสุข พวกเขาได้มองลึกไปกว่านั้น เขามองถึงคนป่วย คนพิการ คนด้อยโอกาส ตลอดจนผู้ป่วยเรื้อรัง สามารถที่จะมีความสุขได้ ภารกิจสร้างสุขนี้เป็นหนังชีวิตที่กล่าวมาเป็นเพียงการเริ่มต้น และจะดำเนินต่อไป จนกว่าฟ้าหวนจะอยู่เย็นเป็นสุขตามวิถีชีวิตพื้นบ้าน แต่ณเวลานี้ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จกำลังจะมาเยือน เป็นสิ่งดีงามรอคอยอยู่เบื้องหน้า โดยพบว่าจากข้อมูลสถานะสุขภาพ พบว่าแนวโน้มการตายจากโรคชราสูงอันดับหนึ่งมาเกือบ6 ปีแล้ว ตายอย่างสมศักดิ์ศรี จากข้อมูลการรับบริการพบว่าอัตราการให้บริการด้านการรักษาพยาบาลลดลง จากการทำบัญชีครัวเรือน พบว่าหนี้สินลดลง บางครอบครัวมีหนี้แต่ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ชุมชนมีการออมในระดับครอบครัว และออมในระดับชุมชน หมู่บ้านไม่มีไข้เลือดออกมาแล้ว 15 ปี เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด เยาวชนที่เคยไปทำงานต่างถิ่น หันกลับมาสร้างงานในท้องถิ่น สำนึกรักบ้านเกิด ผลสำเร็จดังกล่าว ต้องยอมรับว่ามาจากผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ชาวบ้านมักเรียกว่าหมอนิด ชื่อจริงๆคือ นางพุทธศรีจุนจรูน อายุ 36 ปี เป็นอสม.มาแล้ว 10 ปี จากผลสำเร็จดังกล่าว ส่งผลให้ได้รับคัดเลือกเป็นอสม.ดีเด่น ระดับภาค สาขาส่งเสริมสุขภาพ ประจำปี 2552 อย่างเต็มภาคภูมิ